หนึ่งบางปู ลั่นยอมรับเองเป็นนักร้องโลกสองใบไหว้ขอหยุดโจมตี จ๊ะ จากกรณีดราม่าข่าวลือนักร้องลูกทุ่งมีโลกสองใบที่ชาวเน็ตโยง จ๊ะนงผณี ทำเอาเจ้าตัวออกมาร้องไห้ด้วยความอัดอั้นที่โดนเข้าใจผิด ล่าสุด หนึ่งบางปู ออกมาแถลง บอกตนเองคือนักร้องโลกสองใบ โดย หนึ่งบางปู เผยว่า ทุกคนขาหนึ่งขอละนะคะ ยกมือไหว้ ตอนนี้อย่าเพิ่งไปว่าพี่จ๊ะ พี่จ๊ะร้องไห้สงสารมากเลย ส่วนน้องเนสกาแฟเขาก็ไม่ได้เป็นนักร้องที่มีโลกสองใบนะคะ จริงๆ หนึ่งออกมายอมรับก็ได้ว่านักร้องโลกสองใบคือหนึ่ง แต่ข่าวออกมาผิดพลาดไปนิดหนึ่ง จริงๆ สองถึงสอง นะคะ จริงๆทั้งหมด ยี่สิบสอง ใบก็ไม่ต้องไปว่าใครแล้วนะคะ ออกมายอมรับด้วยตัวเองหยุดโจมตีหยุดดราม่านะคะ หนึ่งเป็นนักร้องสาวคนนั้นที่มีโลก ยี่สิบสอง ใบ